เธอถูกสอนให้ใช้ชีวิตด้วยความกลัว เธอได้รับการบอกเล่าถึงการต่อสู้ เพื่อความอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด ชัยชนะของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และความสำเร็จของผู้ที่ฉลาดที่สุด น้อยมากที่จะพูดถึงเกียรติภูมิของผู้ที่รักมากที่สุด ฉะนั้น พวกเธอจึงต่อสู้เพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด แข็งแกร่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด และเมื่อเห็นว่าตนด้อยกว่าที่ว่ามานี้ในสถานการณ์ใด เธอก็กลัวว่าจะต้องแพ้ เพราะถูกสอนมาว่า การไปไม่ถึงจุดนั้นแปลว่าแพ้ และแน่นอน เธอจึงเลือกการกระทำที่มีรากจากความกลัว เพราะเธอถูกสอนมาอย่างนั้น แต่ฉันจะสอนเธอว่า เมื่อเธอเลือกทำสิ่งต่างๆจากความรัก เธอจะทำได้มากกว่าการเอาตัวรอด ทำได้มากกว่าการเอาชนะ ทำได้มากกว่าการประสบความสำเร็จ เมื่อนั้น เธอจะมีประสบการณ์ถึงความยิ่งใหญ่ของตัวตนที่แท้จริงของเธอ และตัวตนที่เธอสามารถเป็นได้ ยิ่งเธอเป็นได้มากเท่าใด เธอก็จะเป็นได้มากขึ้นอีก และยิ่งเธอเป็นได้มากขึ้น เธอก็จะเป็นได้ยิ่งยิ่งขึ้นอีก จงอย่าเสาะหาว่าเธอคือใคร แต่จงตัดสินใจว่า ใครที่เธออยากเป็น